ที่สระพังทองสกลนะคะ ที่นี่สวยมากเลย ถ้าใครได้มานะ รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ ชิลมาก มาได้นะคะสระพังทองสกลนคร บรรยากาศโคตรจะดีเลยทุกคน สวนสาธารณะของสระพังทองก็กว้างกว้างกว้างมากเลย เดี๋ยวเราจะไปชมวิวหนองหานกันนะคะ